คุณสมศรีโพใจคุกหนึ่งร้อยบาทคุณดวงจิตคุณบุตรหนึ่งร้อยบาทคุณนงเยาปฏิยะหนึ่งร้อยบาทคุณเกษรา มโนพันธ์หนึ่งร้อยบาทจ่าสิบเอกทิพวรรณจันทราชหนึ่งร้อยบาทคุณมานพจันทราชหนึ่งร้อยบาทและถวายไม้เสียบธนบัตรหมายนี้คุณบุญรัตน์ปฏิยะ คุณประทินจันทราชคุณประทุมมโนพันธ์
เราไปไหนแล้วแม่ นี่ลูกแม่นี่ นี่กัน ถึงที่นั่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเกณฑ์ลงไปนั่งไหวดู เงียงนั่นนะ งวดนี้กับได้ตีของเงามาเป็นสาวปีแล้วพูดเจ็บมือสั่น ม่วน
เอางามๆมาตานางงามอยู่แล้ว มีใครเข้ากล้องเตเปิ้ล
เมนาโถ อิมินาสักการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ลำปางปวดเท้าเกียวแม่เท้าสา บุญตังพุทธพ่องสกุลบุญตังพุทธโก กุงทงพรนิมิตปอสนิพรนิมิตพ่องสกุลพรนิมิตพ่อเท้า เท้าแม่เท้าหลวงชัยวงศ์พ่องสกุลชัยวงศ์และพ่อวงนาแม่เงินเกียวอินโศกนายสุทัศน์สี สีชินชิน ชินนนางจำปาแก้วสีแดง เพื่อได้กินได้บริโภคเพื่อได้พ้นที่อยากเพื่อได้พลากี่ทุกข์เพื่อได้ถึงสุขเป็นที่เดิมว่าคือเวียงแก้วยอดเนรปานนั้นจุงจะมีแต่แต่ดีหลีด้วยดังปุกาจะเว้นว่างตามมาคาถาภาษาบาลีวาสาธุวกาสะมายังพันเต ถ้าเป็นตัวพุทธธรรมสังฆสักจันเตมะอิตายสุขายยาวนิปานายสังวาตันตุ โน
เกี่ยวกับเกาคนตะวัน เกา ต่อไปเชิญทุกท่านหันหน้าไปทางพระสงฆ์กันเริ่มจะได้กล่าวคำถวายโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ เดี๋ยวว่านะโมพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ครั้งแรกก็พี่น้องบ้านนางเหลียวเขาศาลาโรงงานศาลาไทยศาลา หลายศาลานะครับมาเป็นมาร่วมกันวันนี้นะครับ อาเชิญนะครับใครว่าเป็นเจ้าของต้นเงิน แต่ต้นทองคนนี้นะใครมีแต่ต้นเงิน ประเคนเรียบร้อยก็ยกไปด้านด้านข้างๆเลยครับเดี๋ยวคณะกรรมการจะได้ช่วยกันรับแผ่นกำหนึ่ง เพื่อแสดงให้กับหมู่พ่อแม่พี่น้องเราที่ได้มาร่วมในวันนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องมีความมีความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลยครับ ต่อไป ทางเจ้าว่าจะได้ประทับใจภูมิใจ เอาเงินไป นะครับเงินสร้างศาลา แล้วก็เป็นที่กราบไหว้บูชาสถานที่วัดของเรานี่นะครับเพราะสถานของเรานี่ขาดการ มาก็ร่วมมือกันนักเหมือนกันนะนะ แต่ว่าหาครั้งนี้ประทับใจนะครับนะช่วยกัน งานจะเสร็จเสร็จได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องเราผู้มีเกียรติท่านนักบุญจากทุกสารทิศนะที่มาวันนี้นะครับครับ เพราะว่านะมีหม้อบ่ใจนะ ไก่ก็บอกกัน ถ้าอยากให้ขึ้นสวรรค์ไปแก้ผ้าในวัดนะ มันเป็นไปได้หรอ มีหม้อบ่ใจ คนว่าคนเขาต้องมีความจำเป็นนี่นะ แต่ประตูวัดเปิดให้สี่บานให้ประตูนี้ให้เข้าได้เข้าเดินผ่านไปผ่านมา แม้เวลามีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นมา หลวงพ่อประตูเมรุ ต่อไปนะครับครอบครัวสีแก้ว ครอบครัว ไฟหิน
เปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจะมิสโตสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนะ ระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ปิโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะปัตตรายโยสุขี กายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจาโมตาปัจจายโนจัตตารโอธรรม ตันติอายุวันโน สุขัง ตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ ต่อไปจะได้สุมาสังแก้วต่างๆมาฟังมาฟังเลยคือยกถือสั่งให้ฟังนะ ก่อนยกก็ได้หลด แล้วก็นับถอดอ่า อ่า ทุกที่ทุกคนนะครับทุกคน ครับแล้วหลังจากได้รับวัตถุมงคลจาก